คะ
ครับ
กับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะเหมือนกันเลย
ใช่ครับผมก็มันเป็นเรื่องที่ เหมือนเราได้เปลี่ยนได้แต่งตัวเยอะๆอ่ะคือเราไม่ใช่แค่แบบเหมือน
อ่า
แต่งหน้าทำผมอย่างเดียวมันมีการแบบ costume ต่างๆเติมวิกเติมนู่นเติมนี่มันทำให้แบบเหมือน คือ reference เขาชัดมากครับผมเรื่องเนี้ยแล้วแบบเราก็ดีใจที่แบบเราได้ฉีกลุคเดิมๆได้แบบทำอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ย
มันเป็นครั้งแรกเลยมันที่ได้ตอบผมยาวถักเปียอะไรเป็นสไตล์นี้อะไรเงี้ย
ใช่ครับผมถึงมันใช้เวลานานเหมือนกันครับผมแล้วก็มันเป็นสิ่งที่แบบ
อ่า
ในฐานะนักแสดงมัน happy อ่ะมัน happy กับการที่แบบเราได้
อ่า
เรามองเวลาเราแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วเรามองกระจกอ่ะเราแบบ เฮ้ยเรามันเป็นภาพที่เราเห็นตัวละครนี้อยู่ในหัวแล้วแบบ
อ่า อ่า
มันภูมิใจแล้วก็มันสนุกกับการถ่ายทอด บทหนังออกมาได้แบบอีกเยอะเลย
มันไม่ใช่ทุกคนที่จะทำทรงนี้แล้วรอดแต่เมื่อกี้คุณรอดมากนี่ตรงนี้มันถูกใจในความหล่อของตัวเองไหม หรือมันรู้ตัวอยู่แล้ว
จริงๆมันเป็นทรงที่รอดยากแต่ว่าผมรอดได้
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าอะไร
ต้นทุนเราดี
มันจะมีสักกี่คนในประเทศที่เหมาะกับหนังเรื่องนี้ฮะไชน่าทาวน์ชะช่าครับผมก็เป็น
อ่า
หนึ่งในตี
อ่าก็เข้าทางเราแหละเนาะอะไรอย่าง
ใช่มันก็เป็น ทรงเราอ่ะทรง ลูกครึ่งจีนอ่ะ
ชอบเลยไหมพอแบบพอเราแต่งผมยาวแล้วมีบอลทำให้มันใช่ไหม
ชอบครับผมคือมันต้องบอกอย่างนี้แล้วเราในฐานะนักแสดงที่เราแบบ เล่นละครเล่นหนังมาแบบ
อ่า
เป็น10 ปีอ่ะ
อ่า
แล้วเราได้เปลี่ยนลุคได้ทำอะไรเงี้ยมันก็แบบ เป็นความท้าทายแล้วมันเป็นความสุขในฐานะนักแสดงใหม่ๆด้วยในตอนนี้มีละครอีกเรื่องเนี้ยแบบติดหนวดเคราอะไรเงี้ยเราก็ชอบมากเหมือนกัน
อ่า อ่าอ่าอ่า ดูเป็นคน
รู้สึกมันได้ก้าวเข้าไปใน character แบบชัดขึ้น
เหมือนเราชอบที่จะเปลี่ยนตัวเองจากที่เราเห็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
คือเล็กเล็กมัน ต้องใช้คำว่าเราแบบเนี้ยเบื่อแล้วเราแบบนี้เยอะแล้วเป็นแบบนี้เยอะแล้วแบบนักธุรกิจหรือว่าแบบ อะไรทรงๆนั้นบ่อยแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
ตัวเราเองที่เป็นคนแสดงตัวคนผู้ชมที่ดูเนี่ยก็อาจจะแบบเห็นบ่อยแล้วพอเราได้เปลี่ยนมันก็จะเป็นอะไรใหม่ๆในอาชีพนักแสดงของเรา
จริงๆน่าจะมีอะไรเกี่ยวกับกำลังภายในเข้าเธอสักเรื่องหนึ่งเนาะจะได้เห็นทรงแมนจูอะไรอย่างเงี้ยจะได้รอดจริงนะ
จริงๆจริงๆตอนแรกเป็นแมนจูด้วยเรื่องเนี้ย
จริงปะ
เป็นใส่วิกครึ่งหัวเลยเป็นแบบโล้นเลย
แล้วทำไม
แต่เขา
ถึงกลายเป็นรูปนี้
เปลี่ยนบท
อ๋อ
ให้มันแบบเหมือนยุคมันใหม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยยุคทันสมัยขึ้น
แล้วจริงๆตอนที่เป็นแมนจูเราโอเคเหรอมัน
โอเคมากชอบมากเล็กชอบมาก
จริงเหรอที่หัวล้นๆแล้วเปียอย่างเดียวนะ
รอดนะ
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวไว้ลง IG ดีกว่า
เออ เราไม่เชื่อ
มีรูปไว้อยู่แต่เขา
มั่นใจเก่ง
เดี๋ยวต้องขออนุญาตค่ายก่อนว่าเขาให้เอาไปลงเพราะเขาไม่ได้ใช้แล้ว
อ๋อแสดงว่าเราก็แอบเสียดายใช่ไหม
ชอบมาก ถอดเสื้อเป็นแบบจับกังแมนจูเลยอ่ะ
เออ
ชอบมากแต่ว่าน่าเสียดายไว้เรื่องหน้า
อ่า
ยังมีบทไหนไหมที่เราอยากแต่งตัวแบบนี้อยากเป็นแบบนี้
คือด้วยความที่เราก็ดูพวกหนังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ หนังของต่างประเทศเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบพวกจีนเกาหลีหรือฝรั่งพวกฝรั่งอะไรเงี้ยเราก็
อ่า
เห็นที่เขาแบบต้องแต่งเยอะๆแบบ makeup เยอะๆแบบเปลี่ยนไปเป็นคนละเปลี่ยนไปเป็นอีกคนนึงอะไรเงี้ยมันท้าทายนะมันห่างไกลจาก มันยิ่งแต่งเยอะมันยิ่งห่างไกลจากความเป็นอเล็กมากเข้าไปเท่านั้นนะมันเพราะฉะนั้น เรื่องของการแสดงมันก็ท้าทายมากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นมันจริงๆก็มีอีกเยอะเลยที่อยากลอง
แล้วน้องโบได้เห็น
แต่ความหล่อของเราก็คงเอาอยู่ทุกบทได้ทุกอันนะเนาะ
ถ้าไม่ปิดหน้ามันก็เอาอยู่
เออ
ไม่คิดจะปฏิเสธอะไรเลย
อุตส่าห์ชมก็รับไปก่อนสาธุ
เอ อแล้วน้องโบได้เห็นตอนผมยาวหรือยัง
เออ
เห็นแล้ว
โบเห็นเป็นไงบ้างชอบไหม
เขาบอกไม่มีใครเหมาะกับพี่อีกแล้ว
เอ
โอ๊ย
อดีนะช่วยกัน
สมควรเกิดเป็นคู่กันละ อวยกันอยู่สองคนนี่แหละ
ไม่มีใครเหมาะ ไม่มีใครเหมาะกับนี้อีกแล้ว
เออ
เขาก็ชอบใช่ไหมที่เห็นเราเปลี่ยนแตกต่างไปจากเดิม
ใช่ครับผม
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างสถานการณ์คู่คุณก็หวานอยู่อย่างนี้แหละ
ก็ผ่านเรื่อยๆครับผมปกติของพวกเรา
ยังคุณเติมความหวานขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมไม่กลัวแล้วเบาหวานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กลัวเราออกกำลังกายบ่อย
เอ
แล้วก็
อ
ชานมไข่มุกแล้วก็หวานสูงไง
เออ
สิ้นปีมีปีของปีใหม่มีแผนไปเที่ยวอะไรด้วยกันอีกไหมไปหวาน
ปีนี้เห็นน้องบอกว่าน้องอยากสวดมนต์ข้ามปี
จริงเหรอ
ใช่
สายธรรมะ
แต่ว่าผม
เรียกว่าเข้ากับหน้าเรา
จะชวนแม่ผมไปดูพลุ
<laughs> แล้วยังไงแล้วอ่ะ
ก็เลยเดี๋ยวว่ากันว่าจะไปด้วยกันหรือว่าจะแยกก
ตอนันี้ก็ยังตกลงกันไม่ได้นะ
นทำกิจกรรม ใช่ใช่น้องอยากสวดมนต์ผมคือผมอยากพาแม่ไปดูบอก ผมสัญญากับแม่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าอยาก
อ๋อ
คือปีที่แล้วพาโบไปดูพลุมา แล้วก็บอกแม่ว่าเดี๋ยวปีหน้าพาแม่ไปดูด้วย พอมาปีนี้โบอยากสวดมนต์ผมก็แม่อยากดูพลุเอาไงดี
งั้นพาแม่ไปดูเสร็จแล้วก็ไปสวด
แล้วมันเป็นวันเดียวอ๋อมันคือวันเขาดาวไงใช่ไหม
มันคือ พลุมันจุดตอน
ตอนสวดครับ
วันที่ 1 ขึ้น
ถ้าเราพาโบไปนั่ง
เที่ยงคืนพอดีไงสวดมนต์เขาต้องสวดตอนข้ามปีเหมือนกัน
ก็เรื่องยังไงก็ต้องให้แม่ก่อน
ก็เดี๋ยวลองตกลงกันดูครับผม
ก็เดี๋ยวเอาโบไปนั่งสวดที่เขาจุดพูดเลย
ไปพาโบ
ทีเดียวกัน
ไปสวดมนต์
ตรงที่เขาจุดพลุ พี่ว่าก็เก๋ๆนะวัดแถวริมตรงนั้นก็เยอะแยะ
เออ
ก็ดีนะ
หรือที่เราเรียกไม่อยากเข้าวัดหรือเปล่า
เดี๋ยวลองถาม
จริงๆอย่างคู่เรามีการแบบเรียกนะคอย support กันยังไงบ้างอะที่มันทำให้แบบความรักเรายังมีความน่ารักเสิร์ฟให้แบบแฟนเห็นตลอดเวลา
ก็ มันก็เราก็เป็นตัวเองกันนะแล้วเราก็เป็นพวกประเภทขี้อ้อนทั้งคู่เป็นพวกประเภทแบบ
เรื่อยๆ
โหกันทั้งคู่อ่ะ
อ้อนเลเวลไหนอะ
หลังๆมาผมว่าผมเยอะ
ตัวเราใช่ไหมตัวเราเยอะกว่าน้องใช่ไหม
จน รู้สึกรำคาญตัวเองนะอเล็ก
กลัวน้องรำคาญ
เอาจริงเหรอ
หรออ้อนยังไงอ้อนยังไงเสียง3 เสียง 4หรอ
ไม่เราก็แบบ
แปลกมั้ง
แปดเลยเหรอ
คือบางคือน้องด้วยความที่น้องอ่ะเขาทำงานทุกวันเขาเหนื่อยอยู่แล้ว เราอ่ะบางวันที่เราเลิกดึกๆเนี่ยเราก็เหนื่อยแต่แบบเราก็จะรู้ว่าน้องก็เหนื่อยเหมือนกัน
อ่า
แต่น้องเขาอาจจะเด็กไง ฟิตกว่าเรา
อ่า
เราอ่ะอายุมากแล้ว เราอาจจะมีความแบบ ร่างกายนะอาจจะเพลียกว่าอะไรเงี้ย เราก็จะอ้อนอ้อนแบบโอ้ยวันนี้เหนื่อยมากเลยครับ
อ่า
เสียงมันต้องเหมือนด้วยสิเสียงมันไม่เหมือนไง
อะไรเงี้ย มันก็เป็นเรื่องของคนสองคนไหมล่ะ
ไม่แล้ว reaction ที่ได้กลับมาน้องโบเขาตอบสนองเราไหมหรือเขาก็เริ่มรำคาญเรา
เขาไม่รำคาญเขาแบบสู้ๆ
เขาก็เดินไปเลย
อ๋อ
สู้ๆ
ก็ support เรากันดีแบบ
ก็ support กันไปครับผม
หลังจากนี้จะแบบเห็นงานออกงานคู่ด้วยกันบ้างไหมอะไรรับงานคู่อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยก็ คราวที่แล้วก็พูดไปแล้วว่ายินดีจ้างได้ลองเช็คคิวมา
เออ
ไม่เกี่ยงค่าตัว
รับ
ไม่เก่งแล้วเขากลัวเรื่องค่าตัวคุณสองคนเพราะคุณฮอตกันทั้งคู่
เออ
ถ้าไม่เช็คมาจะรู้ได้ไงว่าเท่าไหร่
เอองานปีใหม่ต้องเข้าแล้วนะเออ
ไม่สวดมนต์ก็ได้
ไม่ดูพลุก็ได้ใช่ไหมไม่ดูพลุก็ได้
ไม่ดูพลุก็ได้
เออเออ
ทำงานก่อน
แต่ถ้าโมไม่อัพใช่ไหมคะอะไร
เออ
อะไรนะครับ
แต่ถ้าเราคู่อะ
ไม่เอาค่าตัวใช่ไหม
คือผมก็ไม่ได้ up อะไรเราก็บอกผู้จัดการเสมอว่า มันก็คืองานอ่ะเราพวกเราไม่ได้หากินกับกระแสมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะ คือ ที่ขับบอกว่าไม่ได้หากินกับกระแสคือสังเกตได้ว่าเนี่ยไม่เคยออกงานคู่เลยไม่เคยมาสัมภาษณ์คู่เลยสักครั้งหนึ่ง
ใช่
นั่นก็เราไม่ได้หวังว่าแบบเฮ้ยออกงานทีเดี๋ยวคูณ2คูณ3เราไม่ใช่ ถ้าเราทำได้คงมีถ้าเกิดเราทำแบบนั้น จริงๆมันก็ต้องมีแล้วถูกไหม
อ่าใช่
แต่ว่าคิวมันไม่ได้จริงๆ
ปีใหม่นี้สักงานเนาะ
คิวยังได้เนาะ
จะไม่ไปดูพลุเลย
คิวได้อยู่ทั้งคู่
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ประกาศเลย
จบกัน
ประกาศไปเลย
จบกัน